เคยสงสัยกันไหม ว่าทำไมเราต้องมีคิ้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบาร์บี้รอบรู้จ้า โดยรายการนี้เป็นรายการที่พวกเราจะมาไขข้อข้องใจและบอกเล่าเรื่องราวน่ารู้ต่างๆครับ ใช่เลยครับ ด้วยมันสมองอันชาญฉลาดของผม บอกได้เลยว่าไม่มีเรื่องไหนเลยที่ผมไม่รู้ โอเคจ้า งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามน่ารู้คำถามแรกเลยดีกว่า คำถามคือ ทำไม คนเราถึงต้องมีคิ้ว โอ้โห คำถามแรกก็ง่ายเลยครับบาร์บี้ ผมจะตอบให้ฟัง บาร์บี้ลองจินตนาการหน้าไอ้เจ้าเคนที่มันไม่มีคิ้วดูสิครับ ดูไม่จืดเลยว่าไหม ขี้ริ้วขี้เร <laughs> แล้วลองเปรียบเทียบกับคนที่มีคิ้วคมเข้ม ยกตัวอย่างเช่นผมดูสิครับ จะเห็นได้เลยว่าหล่อกว่ากันเยอะเลย ดังนั้นผมตอบได้เลยครับว่าคิ้วเนี่ยเขามีไว้ทำให้คนหน้าตาดียังไงล่ะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มั้ง ไอ้ที่นายตอบมาน่ะมั่วแล้ว จริงอยู่ครับ หน้าที่ของคิ้วเนี่ย อาจจะช่วยให้คนเรามีหน้าตาที่ดูดีขึ้น แต่คิ้วเนี่ยมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยนะ คิ้วเนี่ยจะช่วยป้องกันเหงื่อจากหน้าผาก ไม่ให้ไหลลงมาที่ดวงตาของเรา รวมทั้งช่วยป้องกันฝุ่นละอองไม่ให้ไหลลงมาที่ดวงตาด้วยไงล่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นอกจากคิ้วจะเป็นเครื่องประดับบนใบหน้าของมนุษย์แล้ว คิ้วยังทำหน้าที่ป้องกันดวงตาของเราจากเหงื่อและฝุ่นละอองด้วยนะคะ โอ้โห คิ้วนี่มีประโยชน์เยอะจริงๆ มาที่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ กล้ามเนื้อส่วนใดของร่างกายที่แข็งแรงที่สุดคะ อืมคำถามนี้ไม่ยากเลยครับบาร์บี้ บาร์บี้ดูที่กล้ามเนื้อแขนของผมสิครับ กล้ามแขนของผมเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะ ผมสามารถอุ้มบาร์บี้ เที่ยวไปยังทุกหนทุกแห่งได้อย่างสบายเลยล่ะ เพราะฉะนั้นผมตอบเลยนะครับ ว่ากล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดก็คือกล้ามแขนของผมนั่นเองครับบาร์บี้ เฮ้ยเฮ้ยมั่วแล้วไอ้เคน นายมันมั่วแล้วผมจะเฉลยคำตอบที่ถูกต้องให้เองครับบาร์บี้ ผมน่ะเพิ่งไปอ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมา เขาบอกเลยนะครับว่ากล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดนั้นก็คือ ลิ้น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 ของเรานั่นเอง ลิ้นเป็นมัดกล้ามเนื้อขนาดใหญ่มีกล้ามเนื้อกว่าหกสิบมัดรวมกันเลยนะครับ และ ลิ้นเนี่ยยังสามารถรับรสชาติได้เป็นอย่างดี บางคนน่ะอาจจะคิดว่าพวกเราไม่ค่อยได้ใช้ลิ้นกันลิ้นน่ะจะไปแข็งแรงได้อย่างไรเล่า ผมจะบอกเลยนะครับคิดผิดคิดใหม่ได้เลย ลิ้นเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำให้เราสามารถพูดได้การที่เราสามารถพูดกันได้ทั้งวันทั้งคืนแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจเลยล่ะครับ ว่าทำไมลิ้นของเราเนี่ยถึงได้มีความแข็งแรงขนาดนี้ไงล่ะครับ น่าสนใจมากๆเลยค่ะนอกจากนี้นะเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับลิ้นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือแผลที่ลิ้นนั้นจะสามารถสมานตัวและหายได้อย่างรวดเร็วกว่าแผลบนผิวหนังบนร่างกายด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับรายการบาร์บี้รอบรู้ อี พี หนึ่ง ถ้าน้องๆชื่นชอบและอยากดูตอนต่อไปก็ช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันหน่อยจ้า และถ้าใครยังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ